ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกตั้งค่าดึงหัวที่เข้าหัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเก่งดึงหัวก็สามารถดึงได้นะครับไม่ต้องฝึกอะไรเยอะแยะก็สามารถยิงเข้าหัวได้แบบชิวๆกันไปเลยนะครับน้องก็ถือว่าเกม Free Fire นะครับถ้าเรานะครับก็คือยิงเข้าหัวได้แบบง่ายๆนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต่อให้มีสกินปืนที่แพงนะครับเนาะหรือว่าเติมกันเยอะแค่ไหนนะครับหรือว่าสกินปืนแรงแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็ไม่สู้การตั้งค่าดึงหัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่จะไปโทษว่าตั้งค่าดีอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับทุกคนก็คือแบบว่า ก็คือก่อนอื่นก็ต้องมีฝีมือนิดนึงนะครับน้องก็รู้จักเทคนิคการดึงหัวนะครับรู้วิธีดึงอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องถึงกับเก่งก็ได้นะครับบวกกับตั้งค่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันลงตัวแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนสำหรับตั้งค่าดีๆวันนี้พี่มีมาแจกให้เลยนะครับเรียกได้ว่ามือใหม่ก็ดึงได้นะครับคนที่ดึงหัวอยู่แล้วก็สามารถเอาไปทำตามได้หรือว่าตั้งค่าตามได้นะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะและเริ่มจากทั่วไปนะครับทุกคนก็คือสำหรับอันแรกนะครับทุกคนพี่จะเริ่มจากทั่วไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าต้องตั้งตามพี่ละกันนะครับเพราะว่าได้เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับทุกคนก็ตั้งตามพี่ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอันแรกนะครับก็ให้เราใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของทั่วไปนะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ตั้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงหรือว่าใช้ในการดึงหัวนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับทุกคนเออแล้วก็อันที่สองนะครับสำหรับอันที่สองไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับทุกคนหรือว่าอยากตั้งก็ได้นะครับน้องก็คือ พี่ไป test มาแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับอันที่สองนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับอันที่สามนะครับก็ให้เราใส่ไปได้เลยนะครับก็คืออยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนสำหรับอันที่สามนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเป็น scope คูณสองนะครับดึงหัวโคตรดีเลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าตั้งค่าตัวนี้ไม่เคยมีคนไหนตั้งมาก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตั้งค่าที่ดึงหัวโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนและเข้าหัวโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่สองร้อยเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าออกมาดีแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับ scope คูณสี่นะครับถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับลำกล้อง sniper นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ สองร้อย เหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าลำกล้อง sniper นะครับถ้าทุกคนตั้งตามนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะและเข้าหัวโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนตั้งตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ให้ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มมุมมองอิสระนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นตั้งค่าในส่วนแรกเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งตามพี่ก็จัดมาแบบเต็มเต็มเลยนะครับทุกคนก็คือต่อมาจะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับอันแรกก็ให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันแสดงอันที่สองก็คือไม่ใช่อันแสดงนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อสโคปนะครับแล้วก็อันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าอันที่หกอันที่เจ็ดอันที่แปดนะครับก็ให้เราเปิดตามนี้แล้วกันนะครับหรือว่าเปิดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะตั้งค่าดีๆนะครับวันนี้ก็เอามาให้ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเปิดปิดตามนี้ได้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าเข้าหัวดีนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือทุกคนไม่ได้เสียตังค์สักบาทด้วยนะครับเพราะว่าแจกให้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถตั้งค่าตามได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตั้งค่าที่ดีมากๆนะครับและเรามาปิดฉากด้วยส่วนสุดท้ายกันบ้างนะครับเนาะก็คือสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับทุกคนจะมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจุดนี้ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้ามองข้ามนะครับแสดงว่าทุกคนจะดึงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าจุดนี้จะมีการตั้งค่านะครับเอาเป็นว่าพี่จะสอนตั้งค่าแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็คือแบบว่า ตั้งอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับสำหรับขนาดของปุ่มนะครับหรือว่ามือถือที่มีหน้าจอหน้าจอนะครับน้องก็คือกลางๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับส่วนมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่าที่คนดูคลิปอยู่นะครับ หกจุดแปด อะไรประมาณนี้หรือว่า หกจุดหก นะครับสำหรับหน้าจอนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสาม ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วน หกสิบสาม สำหรับ iPad ในคอมหรือว่ามือถือพับได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ iPad mini เป็นต้นนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็น หกสิบสาม นะครับเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างกว้างและใหญ่มากๆนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนสำหรับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ กราฟิกกันบ้างนะครับเนาะกราฟิกนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับรู้ว่ามือถือตัวเองไม่แรงนะครับเข้ามาแล้วต้องไปตั้งกราฟิกก่อนเลยนะครับก็ให้เป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับเนาะส่วนมือถือกลางก็แนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือแรงก็ตั้งไปได้เลยนะครับระดับสูงนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนการเปิดปิดก็สามารถเปิดปิดตามนี้ได้เลยนะครับส่วนเรื่อง ดี พี ไอ พี่มีแถมให้นะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าคนอยากตั้งพี่แถมให้แล้วกันนะครับก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย หา เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งและไม่เคยตั้งนะครับ ก็ลองเอาไปตั้งดูได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเข้าหัวดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตั้งค่าดีๆนะครับ พี่ก็มีมาแจกให้แบบนี้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์มาแค่หนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งเท่านั้นเองครับทุกคนก็ถือว่าแต่ละสัปดาห์จะมีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าพี่ใช้เวลาการ test นะครับตัวนี้ถึง สี่วันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับกว่าจะได้ตั้งค่าที่ดีมานะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ และทุกคนใครที่แบบว่าอยากเป็นกำลังใจพี่นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับ และพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การสนับสนุนในช่องพี่ก็คือ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนเย็นวันนี้พี่จะมีคลิปมาแจกหรือว่ามาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ และคลิปนี้นะครับ ทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย